หากเป็นบุพเพสันนิวาส พระพรหมท่าน จักลิขิตให้ทุกชีวิต ที่เกี่ยวพันกัน ได้กลับมาพบได้เจอกันอีกในไม่ช้าไม่นานหรอกนะ
แต่สงสารแม่เรียมเหลือเกินเจ้าค่ะ ข้าจะบอกแม่เรียมว่า ถ้ามีคนดีๆมาเสนอตัว ก็ให้แต่งงานใหม่ได้เลย
แม่กาลเกต อเจ้าจะ บอกแม่เรียมเช่นนั้นจริงๆหรือ
จริงค่ะ ตกใจอะไรพี่ผินพี่แย้ม
จะบอกจริงๆหรือเจ้าคะ
จริง
บอกเลยหรือเจ้าคะ
บอกเลยสิรออะไร
คุณแม่เจ้าขา ข้าจักไม่รักผู้ใดอีก ข้ารักพี่เรืองเล็กแต่เพียงผู้เดียว ข้าสาบานไว้แล้วเจ้าค่ะ
อย่าเพิ่งออกปากอะไรเลย นี่แม่ไม่ได้ยุยงแม่เรียมนะ ไม่มีก็ไม่มี แต่ถ้ามีเข้ามาก็ลองพิจารณาดู อย่าปิดประตูตาย
ข้ามิอาจนอกใจคุณพี่เรืองเล็ก
เชื่อแม่นะลูก แม่เชื่อว่าพ่อเรืองจะมีความสุข แล้วก็จะหมดห่วง ที่จะมีคนมาดูแลทั้งแม่และลูก ไม่อย่างนั้นพ่อเรืองอาจจะตายตามไม่หลับนะ